นตนี่ไดีอย,อย่างคุเรียนดินนนปุ๊กเดียวปีเดียวนนยนหนึ <c oughs> ง่งฮะตนนี่นมาปุ๊กปุ๊กไน Tốn nhé ừ. Sập tấm máy เด้อ.

đây bộ Thấy đấy này đây uhm. lò nó mới đâu mày Nó lò rồi đấy Nó ráo. ือบุยบหน่อไม้หน่อบใหญเลย นี่โย,นนย้องได้ืมอนี่กับพอสัมมีเดอ้อฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้เด้พอพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ